สวัสดีสาวๆ วันนี้จะมาทำโรตีให้ดูนะ เป็นโรตีที่น่ากินที่สุดเลย โรตีธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะ เดี๋ยวเรามาดูกันจะน่ากินแค่ไหน อ่าดูดูตีที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา เราจะรังสรรค์ให้มันน่ากิน ส่วนใครที่กลัวอ้วนนะครับ ไม่ต้องดูคลิปนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ต่อมความอยากของคุณนั้นเพิ่มขึ้น ฟังเสียงฟังเสียงหืม กรอบจัดกรอบจัด นี่ราดนมลงไปแล้วราดนมลงไปแล้ว ว้าว เซอร์ไพรส์โอ้โหฝอยทอง ฝอยทองเมืองเพชรโอ้ยช็อกโกแลต โอ้ยแม่ค้านี้ราคาเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ว้าย